สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพูดนะ บัดมืดบ่ได้เตรียมหยังไปล่ะมันสิเห็นเห็ดเพิ่นฮู้บ่ บัดมืดเตรียมนั่นเตรียมนี่ไปมันสิบ่เห็นเห็ด มันต้องไปแบบบ่ต้องเตรียมหยัง ไปหาเห็ดเพิ่นว่ะ เก็บมาตัดขาถิ่มซื่อๆดอก นี่ครับ นี่คือบริเวณป่าช้านะครับ ศาลา ประชาคม
ฝนตกใส่มันสิ
เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนนะครับ น้ำท่วม <laughs> เรียบร้อย
นี่เด้
ยังออกอยู่ติ
นี่เด้
โอ้
นี่เด้
ขนาดน้ำท่วมก็ยังออกอยู่พี่น้อง เบิ่งทีละ
นี่
อืม พูด
แมนนั่นดิ
พูด ยังออกอยู่ เก็บไปเติมมันหมู่บ้านเพราะว่า เพราะว่าหมู่บ้านตัดขาถิ่มไปเครื่องหนึ่ง
เนี่ยมันออกไปเบิดเลย
มือนั้น
นั่นพุ่นอีก
มือนั้นเวิ้งนี่นี่เต็มหมดเลยนะ
นี่ มาเบิดนี้
นี่ นี่ห้อย ห้อยเพิ่นจิ้ม นี่ แม่นหมดเลยครับนี่ นี่ พูด เฮ้ย นี่นี่นี่
พุ่น
นี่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 
พุ่น
มันก็ยังออกอยู่คือเก่า นี่ มันออกบ่ทันหมู่ พวกนี้มันออกบ่ทันหมู่ มันก็เลยเพิ่งออก
ที่จริงออกเบิดเลยเบอร์เบอร์นี่
นี่คือป่าย่างนะครับ ป่ายางพารา ถ้าน้ำบ่ท่วมนี่คือสิ
จ้าพี่น้องมาเก็บเห็ด
คือสิออกไปเป็นเวิงเป็นเวิงทางพุ่นนะ
วันนี้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
นี่
ยังออก
ถ้าแม่นน้ำบ่ น้ำบ่ท่วมนี่สิออกหลายอยู่นะ
แต่ว่าบ่ เพราะว่าเก็บ เก็บไปสามเทื่อแล้วค่ะ มองเดียวเนี่ย
มื้อวาน มื้อก่อน
รอบแรกครั้งแรกที่เก็บได้อะ
เอ้ยมื้อวาน
สองถังสี่
มื้อ มื้อวานยามมื้อเช้าเพิ่นก็เก็บไปสองถังสีนี่
รอบสอง
เหมยหลี่มาเก็บยามมื้อแลงก็ได้ไป
ไม่เคยยัง
ถุงหนึ่ง
ไม่มี
ใหญ่ๆ
สามสองเทื่อ
มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกนะครับ <coughs> ก็ยังออกอยู่ ยังเห็นอยู่ นี่บ่เคลียร์เด้นี่ ดอกใดเห็นก็จั่งค่อยเก็บนะ ดอกใดบ่เห็นก็ให้มันอยู่จั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวมันก็โผล่ออกมา ถ้าเคลียร์ถ้าแม่นแถวบ้านนี่บ่คือแตกหมดแล้วล่ะนี่ ขี้ดินขี้ดอนนี่ ใบไม้นี่คือสิเคลียร์แตกหมดแล้วนะ ถ้าแถวบ้านหา นี่ แถวนี้มันออกหมดเลยครับนี่ เพิ่นเก็บไป นี่เด้ เนี่ย นี่ มันก็ยังออกอยู่นี่
มีอยู่ใช่ไหม
นี่ เห็นบ่
ทางนั้นอ่ะ
มี ถ้าเขาเคลียร์ก็เห็นเด้ นี่ เวิ้งนี่ อุ้ย เวิ้งนี่มันออกใหญ่แฮง เวิ้งใหญ่แฮง
มือแรกอันเป็นแถวเลยเด้ที่ว่าได้อันคือผังสีเนี่ยเนี่ยมันออกแถว แล้วก็เนี่ยบริเวณเนี่ยแมนเบิดออกเบิดนะ พุ่นอีกเด้ลมตะแงงอยู่น่ะ เห็นปะ
อืม น้ำท่วมมัน
มันถึงน้ำท่วม มันออกไปเบิดเนี่ย ออกมาเบิดนะทาง
ไก่เคียกับปานนั้น
เอ้ยเบิ่งนี่
<laughs>
ลมตะแงงถือไกลเคลียร์พุ่นน่ะ
ไก่ก็เคีย
น้ำท่วมนะ
น้ำก็ท่วม เห็ดก็
น้ำท่วมเฮ็ด
เห็ดก็สิออก <coughs>
ออกเดินใหญ่
เวิ้งใหญ่เลยล่ะนี่ ถ้าแม่นเก็บ เก็บดีๆก็สิได้เป็นสองกะตาพู้นล่ะ กะตาหาเห็ดนะ นี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องใหม่อีก
ฮอยเพิ่นเขี่ยจิ้ม เห็ดปลวกนะครับ ที่เขาเอิ้นว่าเห็ดปลวกก็เพราะว่ามันมักออกแถวๆโพน โพนที่เป็นโพนปลวกนะครับ
ไกล
โพนปลวก ก็เลยเอิ้นว่าเห็ดปลวกนะครับ บางคนเพิ่นว่าอยากให้เห็ดปลวกออกให้เอา เอาขี้ดินจอมปลวกน่ะ ไปหว่านไว้พู้นน่ะ มันสิไปออกจั่งใดล่ะ มันบ่มีเชื้อเห็ด แต่บางคนเพิ่นก็เอาขี้ดินจอมปลวกนั่นไป ผสมกับเชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็ไปหว่านไว้ ปีใหม่มามันก็ออก โอ้ย พู้นเด้ทางพู้นก็ออกตั่วน่ะ
ฮะ
พู้น
ก็นั่นแหละมันออกอ้อมไปเบิด
พู้น เนินพู้นก็ออกไปพู้น โอ้ ออกคัก บ่แม่นในประปาก็สิมีอยู่ติ ป่ายาง ป่ายางพารานะครับ นี่ อยู่ตรงข้ามกับนา นั่นเถียงนา เถียงนาอยู่หั้นนะพี่น้อง นะ ที่บ่าวโทนใส่เบ็ดก็สิอยู่หั้น นี่ฝั่งตรงข้ามทางกันนะครับ ทางเข้าหมู่บ้าน อันนี้จะเป็น พื้นที่ของปราสาท นี่ นี่ปราสาทอยู่นี่ครับ นี่ แล้วเพิ่นก็สิมาหม้องนี้เป็นที่เพิ่นล่ะ เพิ่นปลูกยางพาราเนาะครับ เห็ดปวกมีหลายชนิดนะครับเห็ดปวกมีหลายสายพันธุ์ อันนี้นะสิเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกอีหยังเขาเอิ้น สิมีเห็ดปวกตากดอกใหญ่ๆเห็ดปวกแก่น้อย ดอกน้อยๆอันนี้เห็ดปวก จิก มีอยู่บ่เห็ดปวกจิกเห็ดปวกขาว นี่ ขึ้นมากะสิบ้านโหลดเนาะ ครับ นี่นะป่านี่ถ้าแม่นเคลียร์เปิดเปิดเปิงดีๆนี่สิเห็นหลายอยู่เด้ ใส่
ใช่ไหม สองสามดอก
เออนี่ละแบบนี้ละที่เขาหาเก็บกันน่ะมันต้องแบบนี้ โมแมนดอกบ้านเพอเวอร์แนวนั้น นี่
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนนะคะมัน
มันฝังอยู่ใต้ดินหลายเลย
เดี๋ยวแดดออกอีกจักหน่อย สิบ่ออกอีกนิด
เออมันออกเวิ้งใหญ่แฮงเวิ้งนี่ ออกจนเต็มพื้นที่เลยอ่ะเต็มพื้นที่ป่ายางเลย ใส่
ดอกบักใหญ่ คุณ อยู่หม่องเสาเนี่ย
อืม โอ้บักหลายดอกหนึ่งตัวนะ นี่ ฝนตกใส่เมื่อคืน นี่ มึงแก เปียกหมด พี่ ตั้งไตมัน อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพูดในป่านะ
อืม
เดี๋ยว เก็บก่อน พูดในป่ากล้วยพุ่นก็มีเห็นบ่พุ่น สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เข่าแบบนี้
สวัสดีครับ